EP 2 มาแล้วครับทุกคน หลังจากที่กินจนอิ่มเราก็เดินทางกันต่อ ซื้อตั๋วรถไฟคนละ 260 เยน จากสถานีฟุกุโอกะไปสถานีฮากาตะ ตอนนี้รถไฟก็มาถึงแล้วนะครับ ใช้เวลานั่งประมาณ 10 นาทีหรือ 2 สถานีนะ พอมาถึงแล้วเราก็เดินหาล็อกเกอร์สำหรับเช่าเก็บสัมภาระกันนะ ซึ่งแผนที่วางไว้ตอนแรกก็คือเก็บของเสร็จแล้วเราจะไปเที่ยวในเมืองฮากาตะกัน แต่บังเอิญล็อกเกอร์เต็มหมดเลย เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนไปชินชิโมโนเซกิหรือว่าหอพักของน้องกันก่อนนะครับ ใครบอกว่าเงินซื้อเวลาไม่ได้ก็นั่งชินคันเซ็นไปเลยสิครับ ประหยัดเวลาไปตั้งชั่วโมงครึ่ง ราคาตั๋วก็ตกคนละ 3,280 เยน เหลือเวลาอีก 20 นาที เราก็มาแวะร้านคาเฟ่ใกล้ๆ เพื่อหาอะไรดื่มเติมพลังกัน ผมก็สั่งเป็นลาเต้ร้อนนะ หอมละมุนมาก หลังจากที่พวกเราเติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางกันต่อเพื่อไปรอขึ้นรถไฟ ขอเซลฟี่ด้วยกันนิดนึงนะครับ มาถึงที่ชานชาลา 12 แล้ว อุ้ยมีคนง่วงเหมือนกันเลย ขอโทษที่แซวนะครับพี่ แล้วก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยนะครับ ชินคันเซ็นก็มาถึงแล้ว ตื่นเต้นมากๆกับการได้นั่งรถไฟชินคันเซ็นครั้งแรก เมื่อรถจอดเรียบร้อยแล้วเราก็เดินขึ้นไปหาที่นั่งกันนะครับ รอบนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นั่งสบายนะ รถออกแล้วครับ แค่เริ่มออกตัวก็รู้สึกว่ารถวิ่งค่อนข้างเร็วเลยนะครับ พอรถวิ่งออกจากสถานีมาก็จะเห็นวิวของตึกในเมืองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่าหนังญี่ปุ่นอย่างผมเนี่ย บอกเลยว่ามันรู้สึกดีจริงๆนะ คือแบบมันใช่เลยอะ กรี๊ดสิครับ กรี๊ดเลย กรี๊ดออกมา และนี่คือเบื้องหลังการถ่ายวิวนอกหน้าต่างนะครับ
ฮัลโหล
พอพ้นจากตัวเมืองมาเราก็จะเห็นวิวทุ่งหญ้าทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับ ทุ่งหญ้าสวยๆกับฟ้าในวันอากาศแจ่มใสสวยงามมาก แล้วก็จะมีบางช่วงที่รถไฟเข้าอุโมงค์ผ่านภูเขานะครับ เผลอแป๊บเดียวถึงแล้วนะครับ สถานีชินชิโมโนเซกิ ต่อไปก็จะเป็นการเดินเท้าลากกระเป๋าไปอีกประมาณ 3 กิโลนะครับ น้องของผมก็แวะเอาจักรยานที่จอดไว้เข็นนำไปแบบนี้เลยครับ นาทีนี้หัวหน้าทัวร์และลูกทัวร์สู้ตายครับ เดินกันเข้าไป อันนี้ก็ให้ดูว่ารถของญี่ปุ่นเขามีความน่ารักปุ๊กปิ๊กนะครับ ป้ายเหลืองก็คือเครื่องไม่เกิน 660 ซีซีครับ และในขณะที่เราข้ามทางม้าลายนะครับ รถทุกคันก็พร้อมที่จะจอดให้เราข้ามได้ตลอดเวลานะครับ ทุกคนเขามีระเบียบมีมารยาทกันมากเลยนะครับที่นี่ บนถนนก็จะมีไว้ให้รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์วิ่งนะครับ ส่วนข้างถนนก็จะเป็นช่องสำหรับจักรยานแล้วก็คนเดินเท้าครับ แบ่งไว้อย่างชัดเจนเลย แล้วตอนนี้เราก็ใกล้ถึงหอน้องแล้วนะครับ ลูกทัวร์เราก็ยังไหวอยู่นะครับ แค่นี้สบายมาก และในที่สุดเราก็มาถึงหอน้องแล้วนะครับ เอากระเป๋ามาฝากไว้ก่อน แล้วก็นั่งพักแป๊บหนึ่ง ทุกคนมาดูวิวข้างหลังห้องสิครับ สวยไหม เป็นทุ่งนาที่มีลมพัดจนเป็นคลื่นแบบนี้เลยครับ แล้วก็เห็นโค้งถนนที่คล้ายกับเลข 2 แบบนี้ มองยังไงก็ไม่เบื่อเลย สำหรับ EP 2 ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกัน